กราบสวัสดีครับพบกับผมครับแอดมินโทนี่ฮะ นะ ลุงตู่ครับ ออกมาแถลงข่าว ว่าไงสื่อมวลชนทั้งหลายประเทศเรามันก็ต้อง มีความรักสามัคคีกันนะอย่าไปวุ่นวายอะไรก็ไปถามอะไรเนี่ยผม อะไรปฏิวัติอะไร อะไรคุณก็ยุข่าวอยู่นั่นแหละฮะ อะไรปฏิวัติใครปฏิวัติไปถามหน่อยนะใครปฏิวัติฮะ ยังไงใคร อะไรใครฮ่องกงโมเดลไหนฮ่องกงโมเดลอะไร นะก็เป็นไงล่ะฮ่องกงโมเดลก็ผลปี้ไหมล่ะฮ่องกงอ่ะก็โดนจับโดนอะไรบ้านเมือง นะเสียหายไปกี่ล้านล่ะฮะฮ่องกงโมเดลอ่ะ หัดท่องสวดมนต์บ้างเคยท่องไหม นะกุศลธรรมาเคยท่องไหมฮะ หัดท่องสมาคุณอ่ะนักข่าวอ่ะคุณอ่ะฮะ กุศลธรรมาพญายมอ่ะรู้จักว่าพญายมอ่ะ อย่าประมาทกับความตายเข้าใจป่ะนะอ่าน คุณสวดมนต์ได้กี่บทนะ ฮัลโหล <laughs> ผมผิดอะไรแล้วผมผิดอะไรอ่ะนี่ประเทศไทยไหม ฮะนี่ประเทศไทยไหม แล้วคุณไม่รักประเทศไทยเหรอ นะพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกัน นะอย่าให้ประเทศชาติมันวุ่นวาย เข้าใจไหมนี่ให้อยากให้รักเมืองไทยนี่ยืนอยู่แบบเป็นไทยคนเดียวคนไทยป่ะโอ้โห แล้วก็ทุ่มโพเดียมเลย <laughs> นะครับนายกก็มาแถลงนะครับแถลง นะไม่ออก นะออกทำไมอ่ะ นะ ก็ถูกต้องแล้วครับแอดมินก็ว่างั้นแหละครับออกทำไม นะก็มาแถลงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าจะเอาไงต่อไม่ออกก็คือไม่ออกนะฮะ นะครับ เพราะว่า ออกแล้วก็ไม่จบอยู่ดีครับไอ้คนพวกนี้ไอ้เด็กน้อยม็อบมุ้งมิ้งเอาแต่ใจเนี่ย นะ มันเอาแต่ใจของมันน่ะ ไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเอาแต่ใจล้วนๆนะครับไปฟังพวกชังชาติไปฟังพวกคณะราษฎร2475มาก ก็เลยกลายเป็นบ้ากันนะครับ กลายเป็นบ้าคลั่งเอาแต่ใจฮะ ไม่มีเหตุผลน่ะ ฉันจะเอาแต่ใจอย่างเงี้ยแหละ นะป่วนเมืองไปวันๆ ปิดถนนไปวันๆนะอยากเป็นแบบฮ่องกงอ่ะก็คงได้เป็นสมใจแล้วครับ นะเป็นไงล่ะฮ่องกงอ่ะ โดนจับติดคุกเสียประวัติไปกี่คน นะมีประวัติติดตัวสมัครงานใครก็ไม่รับ นะครับยุวชนชังชาติอ่ะ นะ อยากเป็นแบบฮ่องกงมากก็เป็นเลยนะครับ ขอให้สมใจฮะ แล้วโจชัวหว่องก็ติดคุกอยู่เป็นไงล่ะ แกนนำตอนนี้ก็ติดคุกอยู่ อยากมีคดีติดตัวอยากอนาคตดับก็ตามใจ นะไม่มีใครเหลียวแลแกนนำไม่เหลียวแลเป็นแค่ม็อบ3นิ้วตัวประกอบเหมือนได้เอกชัยฮะ ไอ้เอกชัยหงส์กังวานติดคุกไปไม่มีใครสนใจครับ แกนนำไม่มีใครสนใจเลยฮะ นะเขาเรียกว่า3นิ้วตัวประกอบ นะครับก็เป็นอย่างนั้นแหละนะไอ้พวกชังชาติทั้งหลาย ตุลุงตู่ลาออกไปก็ไม่จบ มันจะเอาคนที่มันอยากได้ดั่งใจ มันจะเอาไอ้พิธาจะเอาธนาธรมาเป็นนายกถ้าไม่ใช่สองคนนี้มันก็ไม่เอา นะมันจะเอาแค่สองคนนี้ นะครับมันจะเอาแค่ฝ่ายตัวพวกมันมันจะเอาแค่ใจตัวมันเป็นใหญ่ นะแล้วคิดดูถ้ามันได้เป็นใหญ่เนี่ยนะฮะ มันจะทำอะไรกับสถาบันกษัตริย์มันก็จะยกเลิกไงยกเลิกทรัพย์สินให้หมดยึดให้หมด ก็เจตนารมณ์ของคณะราษฎรนะครับปล้นสมบัติราชวงศ์ นะ มันจะยึดทรัพย์ยึดสมบัติราชวงศ์ทั้งหมดแล้วก็ตั้งตนขึ้นมาเป็นใหญ่ เนี่ย ครับมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วจะลาออกทำไมลาออกเพื่อให้อะไรอ่ะ นะครับ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ใจเป็นใหญ่ไม่ได้หรอกครับ นะ ลุงจะมาให้ลุงตู่ลาออกฝันไปเลยฮะอีก10 ชาติครับ <laughs> ลุงตู่อยู่ยาวครับนะคนสนับสนุนลุงตู่เขามีอยู่ทั่วประเทศ นะ จะมาลาออกเพราะไอ้หมวกมับมุงมิงกระนุงกระนิงก้องแกงเงี้ยเหรอ นะ ไปชุมนุมก็เหมือนไปเด็กเล่นเด็กน้อยอ่ะ นะครับ ตัวเองหมดอนาคตอยู่แล้วยังไม่รู้เรื่องรู้ราวโดนหมายจับโดนคดีอะไรเขาถ่ายภาพเป็นหลักฐานหมดแล้ว นะยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอีก นะครับ นะ คนพวกนี้ฮะ สมองนี่ไม่รู้ว่าทำด้วยอะไร นะ สมองนี่มีแต่คำว่าชังชาติหรือไงไม่เข้าใจฮะ นะ ชอบกินแกงมากเดี๋ยวได้ไปกินแกงในคุกฮะ <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้ช่องแอดมินโทนี่ด้วย